ทำได้เพราะไม่มีท่านเจ้าของจับจอง ครับถ้าเสร็จแล้วเชิญขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อสนอง ต่อการ กระทำขึ้นนะครับ โดยการที่พระครูต้องการสนอง จะมีอะไรดีเนาะที่จะสนองอภิคุณของ มากมาย เมื่อข่าวกฐินที่ หมดนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ดีนะครับเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและบูชาให้นะครับ แล้วแต่ความศรัทธาของเรา
ครับมาบริการท่านด้วยนะครับ จะขอบพระคุณยิ่งทีเดียวนะครับ ในตัวของท่านเจ้าวาดเป็นอย่างดีนะครับมาด้วยความศรัทธาถึงแล้วเมื่อไหว้บรรพบุรุษแล้วนะครับเข้ามาเจอ นะครับ ท่าน นะครับติดธุระไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับไม่เป็นไรครับ ประมาณ 2:30 นะครับไอ้ 3:30 นะครับจากอารามต่างๆมาเจริญ มนต์คาถานะครับ อย่างมา อารามต่างๆมาเจริญมนต์คาถานะครับ อย่างมาจากคณะกรรมการ ช่วยชี้แนะด้วย เข้าได้ ขอชี้แนะว่าท่านใดที่จะ ครับตั้งใจให้ดีนะครับ พระคุณท่าน น่ารักนะครับอายุน้อยๆด้วยกันนั้นนะครับ อายุยังน้อย ครับอันนี้เป็นการเจิมหน้า จากพระเดชพระคุณท่านนะครับเป็นสิริมงคลทำอย่างไรต่อนะครับ คือดอกไม้ธูปเทียนทางมงคล แล้วก็มาบูชาพระรัตนตรัยครับ อันนี้ก็หนุ่มสาวพลิกเลยนะครับ หนุ่มจริงๆสาวจริงๆครับแล้วก็สวยงามเหลือเกินนะครับ ครับ พระคุณครับ เจิมให้ ก่อนที่จะเจิมท่านก็บริกรรมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านลงติดต่อจากคณะกรรมการ นะครับช่วยชี้แนะด้วยที่มาใหม่ๆนะครับ พร้อมกับบูชาไหว้พระราหูด้วยในช่วงต่อไปเวลาทุกท่านก็แล้วกัน นะครับ ที่ไม่เคย ได้ก็พระเถรานุเถระ ซึ่งท่านเจ้าภาพ ได้กล่าว ผมมีความปลื้มใจนะครับท่านได้มาด้วยความศรัทธาจริงๆนะครับเพราะถือว่า เลิกดีทั้งวัน ครับนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์ ครับ คาถาในวันนี้ ยิ่งทีเดียวในชีวิตอะไรกันอยู่ด้วยกันมา เริ่มต้นกันใหม่ทุกคนก็แล้วกันที่ท่านตั้งใจมานะครับ ในตรงนี้แล้วไปอ่านดูการอ่านตั้งใจให้ดีนะครับ ไหว้จริงๆและลึกถึงจริงๆนะครับที่นี่ไม่ใช่ เรื่องความศรัทธาเป็นส่วนใหญ่ที่โกรธของเราเป็น ยังมีเวลาทันนะครับตอนนี้พระคุณท่านที่ได้กราบอาราธนามาในนามของวัดศรีวรารามทั้งหมด